ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เต้เนี่ยนะครับได้มีการให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชน และได้มีการหาแสงต่างๆนานาตลอดเวลา 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่จะทำให้คดีเราเกิดความเสียหาย จึงมีมติกันนะที่ประชุมเมื่อเช้านี้ท่านอาสุทธิ ลิ่มทองกุลได้ประกาศต่อสื่อมวลชนไปแล้วว่า ไม่มีให้เต้สอบให้ไม่มีทางให้เต้มงคลกิจนะครับ เข้ามาที่บ้านพระอาทิตย์เด็ดขาดรวมทั้งคุณแม่น้องแตงโมด้วยนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้ พวกเราเนี่ยได้รวบรวมพยานหลักฐานมา 3 ปีแล้วนะครับ แล้วก็ได้มีการทำงานมาถึงวันนี้แล้วเนี่ยนะครับ เป็นสิ่งที่เราทำมาด้วยการรวบรวมพยานหลักฐานของเราเอง
อืม
หนึ่งคือพี่ไม่เคยขอเข้าบ้านพระอาทิตย์
อืม
หนึ่งพี่ไม่เคยขอเข้าบ้านพระอาทิตย์
ค่ะ
สองพี่กับพี่สนธิเนี่ยรู้จักกันมานาน
ค่ะ
ตั้งแต่ปี48นะครับ แล้วก็ เมื่อวานนี้พี่ยุทธยงลิ้มเลิศวาทีเชิญพี่ไปออกรายการที่บ้านพระอาทิตย์
อืม
เนเจอร์
อ๋อแต่คุณอัจฉริยะเขาออกมาบอกว่า เหมือนกับพี่ไปเข้าข้างเหมือนคนบนเรืออย่างเงี้ยข้อมูล
เข้าข้างคนบนเรือยังไงถ้าเข้าข้างเราจะเอากล้องทั้ง34ตัวไปให้ DSI ทำไม ไม่กักไว้อะ อย่าลืมนะพยานทางราชการมีแค่พี่คนเดียวนะ
อืม
แล้วพยานที่พี่อัจฉริยะมีมาจากพี่แล้วพี่อัจฉริยะจะยืนยันได้ไงว่าเป็นพยานหลักฐานทางราชการ เคย ขอเข้าบ้านพระอาทิตย์นะ แล้วพี่ไม่เคยขอเข้าร่วมทีมนะ
อืม ค่ะ
พี่ไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องอะไร
แล้วที่คุณอัจฉริยะออกมาพูดนะคะ
แกคงน้อยใจอะไรเปล่า
อืม
คงน้อยใจเรื่องส่วนตัวอะไรหรือเปล่า
แล้วพี่ได้มีปัญหาหรือว่าคุยอะไรกับแกก่อนหน้านี้ไหมคะ
ก็เมื่อวานก็คุยกันนะเกี่ยวกับเรื่องคดีไปถึงไหนยังไงยังไงแล้ว แล้วจะไปไงต่อก็แค่นั้นเอง
อืม อืมแต่วันนี้เหมือนเขาออกมาให้ข่าวพี่ทราบหรือยังอะคะ
ทราบแล้ว
อืมแล้วพี่รู้สึกยังไงบ้างอะคะ
พี่ว่ากำลังเข้าใจอะไรกันผิดหรือเปล่า
อืม
หนึ่งคือพี่ไม่เคยขอเข้าบ้านพระอาทิตย์
อืม
หนึ่งพี่ไม่เคยขอเข้าบ้านพระอาทิตย์
ค่ะ
สองพี่กับพี่สนธิเนี่ยรู้จักกันมานาน
ค่ะ
ตั้งแต่ปี48นะครับ แล้วก็ เมื่อวานนี้พี่ยุทธยงลิ้มเลิศวาทีเชิญพี่ไปออกรายการที่บ้านพระอาทิตย์
อืม
เนเจอร์
อ๋อแต่คุณอัจฉริยะเขาออกมาบอกว่าเหมือนกับพี่ไปเข้าข้างเหมือนคนบนเรืออย่างเงี้ยข้อมูล
เข้าข้างคนบนเรือยังไงถ้าเข้าข้างเราจะเอากล้องทั้ง34ตัวไปให้ DSI ทำไมไม่กักไว้อะ อย่าลืมนะพยานทางราชการมีแค่พี่คนเดียวนะ
อืม
แล้วพยานที่พี่อัจฉริยะมีมาจากพี่แล้วพี่อัจฉริยะจะยืนยันได้ไงว่าเป็นพยานหลักฐานทางราชการ
อืม
ณตอนนั้นพี่อัจฉริยะไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐ ถูกปะ
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
ก็แค่นั้นเอง
เขาบอกว่า หลังจากเกิดเหตุใหม่ๆก็เหมือนจะยื่นมือเข้ามาช่วยคลี่คลายแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ช่วยจริงอะค่ะ
ณตอนนั้นเหรอ
ภายหลังก็ดูเหมือนว่าไปเข้าข้างคนบนเรือด้วยซ้ำไปประมาณเนี้ยค่ะ
ไม่ได้เข้าข้างคนบนเรือนะไม่ได้เข้าข้างก็จะฟ้องอยู่ตลอดแต่เผอิญแม่ถอนก็แค่นั้นเอง
อืม
เราไม่ใช่ผู้เสียหายทางคดีอาญานะ
ค่ะ
เราจะ ไปขัดคำสั่งแม่ได้ยังไงถูกปะณ
อืม
เวลานั้นถูกปะณเวลานั้นแต่เผอิญว่าณตอนเนี้ย
อืม
พี่เนี่ย ก็ไม่ได้กะยุ่งคดีนี้อยู่แล้ว แต่ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษเขาขอกล้องวงจรปิดจากพี่
ค่ะ
เพราะเขาไปขอกับตำรวจไม่ได้ เพราะณเวลานั้น30วันมี2หน่วยงานที่ได้กล้องคือ1คือตำรวจภาค1
อืม
2พี่ เพราะพี่ได้กล้องมาจากการขอจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมในขณะนั้นผ่านไปยังอธิบดีกรมต่างๆแล้วเขาก็เอากล้องมาให้พี่
อืม
จุด ซึ่งไม่ได้
อืมอืม
มันได้มายากนะหลักฐานพวกนี้ มันหลักฐานทางราชการ
อืมค่ะ
แล้วหลักฐานทั้งหมดที่ได้มาทั้งหมดกล้องทุกตัวที่ออกมาเปิดเผยกับสื่อมวลชนทั้งหมดมาจากพี่ทั้งหมด
ค่ะ แล้วเรื่องนี้พี่คิดว่าจะเคลียร์กันได้ไหมคะ
ต้องถามว่าพี่ผิดตรงไหนไง
อืม คือพี่ยังไม่รู้ว่าอยู่ดีๆเขาถึงทำไมออกมาพูดอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ผมผิดตรงไหน ใช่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 
อืม
พี่ก็ไม่ทราบผิดตรงไหน
เมื่อวานนี้พี่คุยอะไรกับคุณอัจฉริยะบ้างอะคะ
ก็คุยเฉพาะเรื่องถามเรื่องคดีความเฉย
อืม ค่ะแล้วงี้เรารู้สึกแบบตกใจไหมที่แบบว่ากับการมาเป็นเหมือนคล้ายๆว่าผิดใจกันอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ว่ามองเรื่องคดีเป็นเรื่องหลักดีกว่าไหม
อืม
เรื่องคดีเป็นเรื่องหลักดีกว่าไหมแล้วอีกอย่างคือกรมสอบสวนคดีพิเศษเขาก็ ทำตามอำนาจหน้าที่ของเขาแล้ว ส่วนเราเนี่ยเป็นผู้สนับสนุน มีข้อมูลอะไรก็ให้เขาไป ก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐที่จะต้องเดินต่อไปถูกไหม
อืมแต่ยืนยัน
ซึ่งทางผมเองก็ได้ให้กล้องวงจรปิดทั้งหมด 3-4 จุดน่าจะเป็น100 ตัวไปให้ไปหมดแล้ว เราก็หมดหน้าที่ถ้าเราไม่ได้มีพยานหลักฐานอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้ก็ถือว่าเราหมดหน้าที่ถูกไหม
อืม ค่ะ แล้วพี่คิดว่ามันจะกลายเป็นแบบว่าความบาดหมางที่ว่ามันบานปลายหรือมันจะ <tsk> กลับมาคุยกันได้ไหมคะเพราะว่ายังไงก็เดินไปทิศทางเดียวกัน
ไม่คือพี่ไม่เคยโกรธเคืองใครนานแล้วก็ ให้อภัยทุกคน
อืม คือพี่เต้ก็มองว่าตัวเองก็ยังไม่ทำอะไรผิดเหมือนกัน
ก็ บางทีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อาจจะเข้าใจอะไรกันผิดหรือเปล่าแค่นั้นเอง
อืมโอเคค่ะพี่เต้ขอบ
เข้าใจอะไรกันผิดหรือเปล่าเราก็ที่ว่ามองภาพรวมเรื่องคดีแตงโมให้มันจบให้กรมสอบสวนคดีพิเศษเขาทำหน้าที่ของเขาให้เต็มที่ส่วนเราเป็นผู้สนับสนุน ก็ทำตามหน้าที่ที่เรามีข้อมูลเรามีแค่ไหนเราก็ให้แค่นั้น ก็จบ
อืม
ถูกปะ แล้วเราก็คอยดูอยู่ห่างๆ
ค่ะ อืมค่ะค่ะ หลังจากนี้ไปพี่ก็จะนิ่งแล้วใช่ไหมคะหรือยังไง
ก็ดูเฉยๆไงฮะดูเหมือนผู้ชม
เอ๊ะแต่หนูงงว่าทำไมอยู่ดีๆคุณอัจฉริยะเขาออกมาบอกว่าเหมือนพี่จะไปให้ท้ายแบบเข้าข้างคนบนเรืออย่างเงี้ยพี่ไปพูดอะไรหรือเปล่า
พี่บอกว่าถ้าคดีเนี้ยเรื่องคดีประมาทเนี่ยสมมติถ้าเราพิสูจน์ได้ว่าแซนไม่ได้อยู่ท้ายเรือ ตอน 22.18 เนี่ยมันก็มีโอกาสสูงที่ คดีประมาทจะยกฟ้องแล้วก็จะมีคดีใหม่ขึ้นมา คดีใหม่ก็คือ DSI เป็นคนตั้งเรื่องไงถูกไหม
ค่ะ
อาจจะเป็นเรื่องฆาตกรรมอะไรอย่างเงี้ยถูกไหม
อ๋อค่ะพี่ ถูกค่ะ
แสดงว่าน่าจะฟังไม่ครบเปล่า
อืมงั้นเดี๋ยววันนี้อาจจะโทรไปเคลียร์กับคุณอัดใช่ไหมคะ
โทรไปเคลียร์ พี่เป็นคนเริ่มเหรอ
โทรไป อืม แต่แสดงว่าพี่จะปล่อยให้เรื่องมันจบไปแบบนี้
ก็โทรได้เพียงแต่ว่า ประเด็นคือยังไงก็งงอยู่เหมือนกัน
อืม
เพราะว่าที่บอกไม่ให้เข้าบ้านพระอาทิตย์ก็มาจากไหนมาจากปากพี่อ่านนี่ถูกปะ
คือ ค่ะ
แต่แล้วยังไงเขาเชิญพี่ไปออกรายการแล้วพี่จะทำไงงง พี่งงอ่ะเพราะเมื่อวาน บ้านพระอาทิตย์พี่ยุทธยงลิมเลิศวาทีก็โทรมาหาพี่นะ ก็โทรเชิญออกรายการ
อืม อ๋อโอเคได้ค่ะพี่เต้คะเดี๋ยวถ้า
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ